สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พา ท่านมาดู ขมิ้นขาวนะครับนะ ขมิ้นขาวนะครับ นี่คือขมิ้นขาวที่เรา ปลูกไว้นะครับ เราซื้อมาตอนนั้นก็กิโลละประมาณสักห้าสิบบาทนะครับ ซื้อมาจำไม่ได้แล้วว่าซื้อมากี่กิโล ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ สังเกตได้ถึงความ นะเนี่ย ถ้าปลูกไว้หลายปีปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นอย่างนี้นะครับ มันจะยุบนะ มันจะยุบ ฉะนั้น นะครับ ปีที่แล้วผมไม่ได้ขุดนะครับ เมื่อไม่ได้ขุดมันก็ยุบนะครับ มันก็ยุบ แต่ในขณะที่ยุบมันก็ แตก นะครับ แตกอีกออกหัวเพิ่มหัวอีกนะครับนะ ก็ ผมเข้าใจว่ากอหนึ่งน่าจะได้สักกิโลหนึ่งนั่นเนี่ยนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ขมิ้นขมิ้นขาวนี่คือ ส่วนมากเขาจะกินหัว หัวอ่อนนะครับนะ กินกับ น้ำพริกนะครับนะอร่อยนะครับ เป็นยานะครับ สรรพคุณต่างๆ สามารถติดตามได้ ทาง YouTube ท่านสามารถลองไปเปิดดูนะครับ นี่คือผัดอันนี้คือพืชนะครับ พืชหัวนะครับที่เราปลูกนะ ที่เราปลูกเราจะเริ่มปลูกตั้งแต่พืชหัวนะครับ แล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปนะครับจนถึง ไม้พยุงไม้ใช้สอยนะครับ สำหรับท่านที่มีที่ก็ สามารถปลูกได้นะครับเราใช้ เอาไว้ใช้ ทำเป็นอาหารในครัวเรือนเรานะครับ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นของปีที่แล้วนะเน่าไปแล้วแต่ว่าในขณะที่มันเน่ามันก็ เกิดขึ้นมานะครับนะ ถ้า ดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่า เราต้อง ต้องขุดนะครับนะขุดขุดแล้วก็ปลูกใหม่ นะครับขุดแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ เนี่ยนะ อันนี้คือ ปลูกจากหัวเดียวนะครับนะปลูกจากหัวเดียว แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะได้เป็น ถึงกิโลอยู่นะครับเนี่ยเฉพาะเฉพาะหลุมนี้นะครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะพืชหัวเนี่ยไม่ว่าเป็นพวกขมิ้นชัน นะครับ พวก กระชายอย่างนี้นะครับแล้วขมิ้นขาวนะครับพืชหัวต่างๆ พวก พืชหัวนะเราก็จะ เพิ่มให้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ